สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เครื่องซักผ้าไฮเออร์ หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจด้วยโปรไบโอติก
เอาละครับท่านผู้ชมครับจบไปแล้วหนึ่งเมนูนะครับที่ทำมาจากส่วนผสมหลักที่มีมะละกอครับเรียกว่าเป็นแกงเหลืองมะละกอกับกุ้งครับเมนูที่สองครับมะละกอเหมือนกันครับ ทั้งสองเมนูนี้ใช้มะละกอดิบนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นผัดเผ็ดไก่กับมะละกอครับอ่าผมมีเครื่องแกงเผ็ดอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับว่าตอนเปิดรายการเนี่ยว่าเครื่องแกงเผ็ดถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้แบบไม่ต้องตำเองก็เข้ามาที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดของยอดเชฟไทยครับแล้วก็มีขายกันแล้วนะครับโอเคน้ำพริกหรือเรียกว่าพริกแกงผัดเผ็ดครับมีไก่ที่เป็นสะโพกนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดมีมะละกอดิบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำปลาครับน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับมะละกอผมสับมาบ้างบางส่วนนะครับแบบนี้เลยมะละกอเดี๋ยวอันนี้ผมปอกไปแล้วเดี๋ยวล้างหน่อย อาจจะไม่ได้ใช้หมดทั้งลูกนี้นะครับเพียงแค่ให้เต็มจานนี้เดี๋ยวก็ใช้ได้แล้วครับ สักจานหนึ่ง สับก็คืออย่างนี้นะครับลงมีดแต่เป็นมะละกอดิบนะครับ แล้วก็ฝานอย่างนี้เลยนะครับ สับให้เป็นเส้นๆแบบนี้ ไม่ต้องมี พิธีมากก็คือลงมีดไว้เลยครับ นี่ ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมต้องการที่จะ ได้เยอะก็สับแบบนี้ไปเยอะๆครับ ผมว่าแค่นี้ก็พอสำหรับ หนึ่งที่ของผมแล้วครับ นี่เรียบร้อยแล้วทีนี้มาดูไก่ครับ อย่างที่บอกไปมือขวาต้องสะอาดมือซ้ายเนี่ยหยิบของที่เราจะหั่นได้นะครับ ผมไม่เอาหนัง หนังเอาออกไปหนังเยอะเกินไปก็เดี๋ยวจะไม่ค่อยอร่อยมีแต่มันเลี่ยนๆกัน นี้ สะโพกไก่ หนังอยู่ข้างล่างผมก็จะแผ่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหั่นไก่เป็นเส้นๆเหมือนกัน ไก่ก็ไม่ใช่ให้ใหญ่กว่า ตัวมะละกอเรานะครับ แบบนี้ ผมหั่นอย่างนี้นะครับ หั่นเส้นเลย เวลาเราหั่นเส้นแบบนี้เนี่ยตัวไก่กับมะละกอก็จะ มีเนื้อสัมผัสที่ไม่หนีกันมากเท่าไหร่นะครับ โอเคส่วนน่องครับเหมือนกันเลยครับ เส้นเหมือนกัน ที่หั่นไปเขี่ยไปเนี่ยก็เพื่อจะให้รู้ว่า เราหั่นหนังเขาขาดแล้วก็เป็นชิ้นแล้วไหมไม่งั้นเดี๋ยวไก่เวลาสุกแล้วก็จะเป็นเส้นแพรยาวติดติดกันนะครับ เอาละ ได้เรียบร้อยแล้วล้างมือหน่อย เวลาที่สอนนักเรียน บ่อยๆนะครับที่ต้องระวังเวลาทำอาหารที่เกี่ยวกับเรื่อง เขียงสีเขียวเป็นไก่กับไข่เนี่ยเป็น dairy product พวกนี้นะครับมันต้องอยู่ในความเย็นเยอะๆเหมือนกันเวลาออกมาเนี่ยไม่ว่าจะทำไก่แบบนี้ ถ้าจับแล้วได้อุณหภูมิห้องต้องรีบเอาไก่ชุดนั้นถ้ายังไม่เสร็จกำลังหั่นเนี่ยต้องเข้าตู้เย็นไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียนะครับเพราะอุณหภูมิห้องทำให้ซัลโมเนลลาที่อยู่ในไก่เป็นพิษได้เพิ่มขยายตัวมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ไก่ เดี๋ยวจะกินอาหารไปแล้วท้องจะเสียกัน อันนี้ก็บอกบ่อยๆอยู่เหมือนกันอ่าก็ เก็บมาบอกท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆเผื่อเวลาหั่นของเยอะๆกองอยู่ข้างหน้าเนี่ย เอาน้ำแข็งรองข้างล่างก็ดีครับ เพื่อทำให้เขาเย็นอยู่ตลอดนะครับ น้ำแข็งที่มีอุณหภูมิจริงๆน้ำแข็งอุณหภูมิเนี่ย ศูนย์องศานะครับ เพราะนั้น ซัลโมเนลลาจะขยายตัวได้ก็ต่อเมื่อสูงกว่าสี่องศา เพราะนั้นทำอะไรให้มันอยู่ที่ต่ำจากสี่องศามาอ่ะโอเคผมมีน้ำมันนะครับผมใช้น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะครับเปิดง่าย ใช้คล่อง นี่ ใส่ลงไปเพราะเราต้องผัดให้พริกแกงเราหอมน้ำมันเยอะนิดนึงครับ เสร็จแล้วเปิดไฟ พริกแกงครับชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ผมใส่สัก ช้อนครึ่ง นี่ก็จะเผ็ดแล้วครับ ผัดให้กับน้ำมันให้หอมนิดนึงก่อนครับ อืมหอม พริกแกง เรียกว่าพริกผัดเผ็ดดีกว่านะครับจะได้ลงตัวเป็นผัดเผ็ดเผ็ดหน่อย โอเคเริ่มหอม ใส่น้ำลงไปนิดนึงครับ อืมหอมแล้วหอมแล้ว โอเคผมใส่ นี่เลยครับ มะละกอครับ ที่ใส่มะละกอก่อนเนี่ยเพราะว่าไก่เราชิ้นเล็กอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วผมต้องการให้มะละกอนุ่มหน่อย เอาละครับพอน้ำเริ่มแห้งไปกับมะละกอเนี่ยผมก็จะใส่ไก่ที่เราหั่นเอาไว้ครับ ปึ๊บ เกลี่ยให้เขาทั่วๆได้รับความร้อนทั่วๆนะครับ เข้าหูเข้าตานี่ไม่เข้าปากนะครับไม่เข้าจมูกแต่มันถูกปิดไว้ไงมันเลยเข้าตาเข้าหู <laughs> อืม ผมใส่น้ำอีกนิดหนึ่งเร่งไฟนะครับแล้วเติมน้ำหน่อย ให้เขาสุกหอมเหมือนทำให้เขาสุกด้วยความชื้นนะครับ เอาละครับไก่เราเริ่มสุกแล้วผมหันไปหาเติมเค็มครับน้ำปลา อืม อืมแล้วก็ใช้น้ำตาลนิดหน่อยครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ อืม ขอชิมหน่อย โอเค เดี๋ยวน้ำตาลละลายก็ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อย เอาละครับเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ผัดเผ็ดไก่กับมะละกอครับโอ้โหแซ่บมากเดี๋ยวมาชิมครับ ชิมกันหน่อยแล้วครับ โอ้โหผัดไปน้ำหูน้ำตาไหลไปแล้วถ้ากินนี่มันจะไหลขนาดไหน เค็มนำนะครับมีหวานตามนิดหน่อยแต่ว่าความเผ็ดนี่จัดจ้านสุดๆเลยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมีมะละกอที่คอยไปลดความเผ็ดให้เวลาเราเคี้ยวไปในปากแล้วเนี่ยครับแล้วมีเนื้อสัมผัสที่ทำให้เขากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะแล้วมีกลิ่นหอมใบมะกรูดนะครับเล็กๆกับเครื่องเทศที่อยู่ในพริกแกงอร่อยมากท่านผู้ชมครับน้ำมันอาจจะลดน้อยหน่อยก็ได้นะครับเพราะเราผัดผัดเนี่ยน้ำมันมันจะเริ่มออกเพราะว่าไก่ก็มีหนังใช่ไหมครับหนังไก่ก็คายน้ำมันออกมาเพราะนั้นอาจจะลดน้ำมันที่ผมใส่ลงไปเนี่ยลดลงมาหน่อยแล้วก็ปรุงเหมือนกันเลยนะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ชอบไก่ก็เอาเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นอาหารที่ที่เขาเรียกเป็นไม่ใช่ของทะเลนะครับแล้วของที่มีกลิ่นคิดว่ามีกลิ่นคาวเนื้อแดงเยอะเนี่ยใช้นี่เลยผัดได้เลยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับทั้งสองเมนูที่ทำมาจากมะละกอเนี่ยเราตั้งชื่อตอนว่ามะละกอเรียกเหงื่อท่านผู้ชมครับกินไปคำที่สามเนี่ยผมเชื่อว่าเหงื่อแตกพลั่กแน่นอนนี่ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันอาทิตย์หน้าท่านผู้ชมครับเรามาพบกันใหม่แล้วมีเมนูสองเมนูเช่นเคยนะครับแต่อยากให้ผมทำอะไรก็ ลองใส่ใน Facebook นะครับจะคอมเพลนจะติชมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ถือว่าเราเป็นคนรู้จักกันแล้วก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับไลน์แอดของยอดเชฟไทยด้วยก็ได้นะครับก็ลองสื่อสารกันทางนั้นนะครับอยากให้ผมทำเมนูอะไรก็บอกมาก็ได้นะครับถ้าทำเป็นนะครับก็จะทำให้ดูได้เลยเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้พบกับผมครับยอดเชฟไทย นะครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ